เอาล่ะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม PYCSRJ และคุณอยู่กับ Delta Force Black Hawk Down นะครับ part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็เป็น mission สุดท้ายนะฮะ ของเราชื่อว่า บี จี นะครับ อยู่ที่โมกาดิชูโซมาเลียไปลุยกัน เอฟ สิบหกเหรอ มีปืนไหนที่มี scope ให้กูบ้าง เอาโอเค ใช้คาสิบห้า สองศูนย์สามไม่ได้ปะลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่ต้องรอช้าแล้ว ไป โอเค ตอนในภารกิจนี้คือห้ามยิงประชาชนนะครับผมแล้วก็ทำการ support เพื่อนเราตลอดนะฮะ โอเค ไปลุย เยี่ยกราฟิกปี สองพันสาม นะครับ ก็ยังคงสวยงามอยู่เสมอนะฮะ เวลาผ่านมากี่ปีแล้ว สิบแปด ปีได้แล้วมั้งจนถึงปัจจุบันนะฮะ ปีนี้ก็สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ไปดู มาดิครับ มาดิครับยิงทิ้งเอ้ย มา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  มาประตูมาวะโอ้สมัยก่อนก็นี่ฮะ Black Hawk Down นะครับผม แล้วก็มีตัวอะไรนะ Counter Battlefield นะครับ ประมาณนี้นะที่ผมรู้จักและที่ผมเคยเล่นนะ เฮ้ยอยู่ไหน อย่าเอออย่าเออเฮ้ย มีโผล่มาตัวนึงเฮ้ยนี่ไงระเบิดรถทิ้งให้หมดนะเฮ้ยโผล่มาสองตัวอย่า อาร์ พี จี เวนเกือบโดนพวกมันสอยเลยโอเคเฮ้ยอีกสองนู่นนู่นนู่นรถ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 ถล่มรถแม่งถล่มรถเอาอ่าตอนนี้ปืนตอนนี้ปืน อาร์ พี จี มันจะมาแล้วระวังให้ด้วยอ่าโอเคเพื่อนเพื่อนเตือนเรานะครับผมโอเคเฮ้ยเฮ้ยใครอ่าข้างหลังเหรอเข้ามาไปทหารโอเคขึ้นที่หาทีมบาโวทีมบาโวทีมบาโวโอเคมี red dot โอเคมี red dot โอเคข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังเข้าทหารยิงกูจะยิงขวากูทำไมว่ามันคืออะไรกูกูกูไม่เข้าใจโอเคสวยขบวนตัวนึงเออล่วงนั่นแหละยอดเยี่ยมทหารโอ้โหเชี่ยแมปนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเออตายเออตายเออเออตายวิ่งไปเดี๋ยวพวกเวนอย่ากลัวอย่ากลัวพวกมึงอะอย่ากลัวเฮ้ยกูเห็นแล้วเฮ้ยนี่ไงเรานี่ไงเรามีไหมวะเสียววะไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไม่ขาดคำนี่ไงเราไอ้เหี้ยบังอาจบังอาจบังบังอาจยิงกูอุ้ยโอ้โหสุดยอดโอ้มึงเก็บกันหมดแล้วใช่ไหมโอ้แสบตาหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์นะครับแสบเอ้ยยิงมันไม่น่าโผล่ไปเลย นี่ไงสัตว์กูเห็นนะ เชื่อมันไม่เห็นว่าตรงนี้ เออ เออ
Captain, the snipers have been cleared from the rear buildings.
เออยิงทิ้ง มันมันมีเปล่าวะลงลงมาเดี๋ยวกูตาย
Can do, Captain. I'll take care of it personally.
โอเคครับกัปตัน โอ้โหมันเยอะไอ้เหี้ยเยอะเยอะเยอะฝั่งนู้น นี่แน่ตัด บนข้าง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 บนเฮ้ยตาย เดี๋ยวตามไอ้ทหารนี่เข้ามาเพื่ออะไรออกไปข้างนอกไปช่วยเพื่อนข้างนอกดิ อย่ายืนรออย่ายืนรอ โอเคทหารมีของให้โอเคมีของชุบให้กู พามาทหารอย่าจะจะปล่อยพวกมันชิวรอดอยู่ข้างบนปะนี่ไง เอ้ยเอ้ยนี่ไงกูเห็นกูเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาย แตก เลือแตก แตกหนึ่งสวยแตก ยัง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  นี่ไงสัตว์ ไม่ตายเหรอเฮ้ยนี่ไง โอเคหมดแล้ว ผมมีตัวหาเหี่ยวในโผล่มาอีกนะ มันมีเหรอ เฮ้ยเวนเฮ้ยยิงมันทหาร เออ มาดิ ไอ้สัตว์ โอเคระเบิดหมดแล้ว มีตัวหลบมุมไหมนี่ไงว่าแล้ว ตายแบบกินเหลี่ยมกูเหรอไม่ได้หรอก เอามาข้างในทหาร นี่นะ นี่นะนี่แน่เข้าไปดิออกมา รอถล่มพวกมึงอยู่โอ้โหเชี่ยแม่งมันมาจริงไม่น่าไปท้ามันเลย ออกมาให้หมด เออยิงแม่งก่อนเออโอ้โหโอ้โหเพียบเลยโอ้โหเพียบเลย อีพ่อนี่นี่กูนี่กูเข้าไปกูโดนโดนกระสุนเลยเนี่ย ปฏิหารรอพวกมึงพวกมึงรอเฮียอะไรอยู่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียว่าแล้วแม่งมาจริงไอ้สัสไม่น่าห้าวเลย เอ้ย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  เอ้ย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 โอเค ระเบิดลูกเกี้ยงมันอยู่ไหน เอาไปแดก เอ๊ะ โอ้ยเฮียระเบิดให้มาโคเยอะสี่ลูก โอเคปะ ทหารพวกมึง cover กูหน่อยดิ ทหารมา cover กูหน่อยนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงยิงแม่งไอ้เหี้ยข้างนอกไอ้เพียบเลย เอามาขึ้นไป ขึ้นพวกมึงขึ้นมาข้างบนดิเฮ้ยเออ โอ้ยเชี่ยโอ้โหเชี่ยเยอะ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  มึงไม่ขึ้นไปเลยทหารโอ้โหอีพ่อโคตรพ่อมึงนี่ไง นี่ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งมึงวิ่งกันเป็นไก่นะกูปาสโมกไปก่อนดีวะ สโมก เออ เออสโมกแล้วสโมกแล้ว ไม่มีว่ะปลอดภัยปลอดภัยทหารขึ้นมาขึ้นมา ไอ้สัตว์เอ้ยเออกูแม่งนั่งสั่นแล้วก็เซอยู่เลยเอ้ยเออยิงแม่ง ตายสวยเออ ทหารมึงช่วยทำตัวให้เป็นประโยชน์กับไอ้กับกูหน่อยสัตว์นี่ไง ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่จังๆหน้าเลยไอ้ห่า ทหารนี่มันไม่ได้เป็นประโยชน์ที่อะไรเลยพ่อ นะมีอะไรให้กูเก็บป่ะข้างล่าง มีไหมโอ้โหขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนี่นี่ไหนสัตว์ยิงทิ้งให้หมดอะอะไรเนี่ยเกะกะขวางตาลงมาทำไมกูลงมาเก็บเลือดอีเวน ไปให้หมด ดูซ้ายดูขวาให้ดี ฝั่งโน้นไม่มี เฮ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยกูได้ยินแล้ว ไม่ไงเราอีเวน พลทหารค่อยๆไป เออสวย มา ยึดจุดยึดจุดยุทธศาสตร์ดิ ทำไมอะ หาซีเรีย เอาไง ลงมาข้างล่าง จะกูออกไปข้างนอกใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนวะ ยิงมาทหารอย่าอยู่เฉย นี่ไงเจอตัวแล้วนี่ไง เออยิงมัน
The militia has been cleared from the east building and from across the street.
เออโอเค
Get your medics in there and take care of your men.
อะไรวะเนี่ย
Roger.
เลดทอยโรสบ็อกอะไรวะ อ๋อโอเค โอเค Destroy Roadblock แล้ว มันคือที่อะไรวะเนี่ยกูอ่าน option ก่อนดิ mission แล้วนี่คือกูทำอะไรเนี่ย มึงให้มึงให้มึงให้เดินเข้ามานี่เหรอ แล้วไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไม quest มันงงๆวะ ขึ้นไปเหรอ โอ้ให้กูข้ามไปตึกให้กูข้ามไปในตึกนู้นหรือไง ฮะยังงงๆเลยเนี่ย ให้ให้กูทำลายรถนี่เพื่อคำถามแรกเลย วางวางวางระเบิดเพื่อ อันนี้มันคืออะไรวะอันนี้ขอสำรวจก่อนนะ หลบไปทหาร เอ้า อะไรวะ Game over mission you have killed many friend friendler กูกูฆ่าเพื่อนโอเค เอาละพานี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมก็มาเล่นให้ดูขำๆเลยกันไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ กันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นเกมอะไรเราจะมาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ